หนาวไหมอ่ะ ไม่ร้อง หนูว่าร้องทำไม นอนลงเลยหมามีแต่งตัวอยู่ หมามีแต่งตัวอยู่ป๊าป๊าทำกับข้าวหนูก็ไม่ต้องร้องนะลูก หลับตาช้าหลับตา
อืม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  อ่ะ มาล้างผักต้มผักกินเสร็จหมดแล้วได้อะพิซซ่า
อะไรลูก เอ๊ะ
ไก่ทำไงดีไก่
งอแงแต่เช้าเลยทำไมคะ หนูจะเป็นอะไรหนูจะเป็นอะไร เอ๊ะหนูเป็นอะไร หนูนอนอยู่ในเรื่องอุ่นๆรอหมามีก่อน ฮะ รอหมามีก่อน นะรอหมามีก่อนอย่าร้อง โอเคไหม ไม่โอเค โอเคก่อนดิ